มีสงครามเดือด
เดือดมากตอนนี้นะครับ
ละอุ ร้อนแน่นมาก
สงครามกล่องสุ่มนะครับทุกคนคุณเล็งตัวไหนไหมครับวันนี้
สงครามกล่องสุ่ม
โอ้ยหลายตัวเลยอ่ะ
เออเอาแล้วนะครับทุกคน นี่ต้องมายืนอย่างนี้เลย <laughs>
ใจกันเลย
นะครับโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะครับ
ได้แล้วตัวรถเข็นทุกคนนะ
ขาย400ลด400 เลยไม่ใช่ <laughs> ทุกคนที่ดูคลิปนี้ ถ้าใครข้ามตรงนี้ไปจะไม่รู้เลยว่าตอนท้ายเราจะมีของรางวัลแจกทุกคนด้วย สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
Lek-Toh Moment นะคร
นะครับ แล้วเราก็อยู่ในรายการ
ับ ติด So เที่ยว
ครับเป็นรายการที่โจและฟิล์มจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทกันนะครับผม
ใช่แล้วครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับตัวเล็ก
เราอยู่กันที่คลองถมนะครับ
อ่าคลองถมเราเคยพาทุกคนไปคลองถมกลางคืนแล้ว แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปคลองถมตอนเย็น
แย่ใช่แล้ว
นะครับที่มีสงครามเดือด
เดือดมากตอนนี้นะครับ
ละอุ ร้อนแน่นมากสุดๆไปเลยนะครับสงครามอะไรครับตัวเล็ก
จริง สงครามกล่องสุ่มนะครับทุกคน
สงครามกล่องสุ่มนะครับผมมันเป็นยังไงอะ
ที่เนี่ยเขาจะเหมือนมีพ่อค้านะครับที่เขาไปรับกล่องสุ่มมาอ่าบางตัวเนี่ยที่ได้เขาได้ซ้ำเนี่ยเขาก็จะมาเปิดเลของนะครับผม
มาปล่อยมาขายอ่า เป็นอย่างนี
ใช่ครับ
้
ซึ่งราคาก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 350 จนถึงแบบอ่า450 500 อะไรอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆ
ใช
ตามแบบความหายากของตัวนั้น
่ ใช่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากสุ่ม เพราะว่าเขาแกะมาแล้วเราเห็นการ์ดเลยว่าเป็นตัวอะไร
อา ใช่ครับ
ถูกไหมอ่า
หรือเหมาะสสำหรับคนที่สุ่มไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัวที่ถูกใจก็มาหาใช่ครับ
ยังไม่ครบ นะครับแต่ไฮไลท์คลิปนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
ก็ อืม
บอกอย่างหนึ่งครับตัวเล็กว่าวันนี้ทุกคนที่ดูคลิปนี้
ครับ
ถ้าใครข้ามตรงนี้ไปจะไม่รู้เลยว่าตอนท้ายเราจะมีของรางวัลแจกทุกคนด้วยนั่นเองนะครับ
ใจป๋ามาก
แต่ แต่จะบอกว่าต้องดูให้จบนะ เพราะว่าถ้าดูไม่จบพลาดไปแม้แต่นิดเดียวเราจะไม่รู้
ใช่
detail ในการร่วมสนุกกันเลยนะครับผม
ครับผม
อ่าแต่ก่อนอื่น เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันก่อนเนาะตัวเล็ก
ใช่ครับก่อนที่เราจะเข้าไปสงครามนี้นะครับอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
ได้เลย กดยังกดแล้ว
กดดิ
กดแล้วใช่ไหมอ่ะ
เอา
ตามมา เดี๋ยวพาไปดู เราเรามาทำอะไรครับวันนี้
มาแย่งชิงของเล่น อย่าอย่าแซวนะ
ของเล่นคืออะไร
อายเขา
ไอเขาคืออะไรวะ
อย่าดูสภาพสิตอนแย่งอะดูกระเป๋า
เฮ้ย โอ้โห ของมันพร้อมอ่ะ
พอ
ใช่เราต้องพร้อมเราต้องพร้อมวันนี้เราต้องพร้อม
นี่ครับนี่ครับตอนนี้กี่โมงนะอุ้ยพูดไม่ได้ เอาว่าของผมเย็น
มันกลางคืนมันเปิดตอน
วันไหนวันไหน
วันเสาร์
อ่าวันเสาร์โอเค
อ๋อ
เราอยู่กันในร้านตำนานที่ว่าเป็นสงครามกล่องสุ่มใช่ไหม
กล่องสุ่มนะ
อย่าว่ากันนะ ถ้าเห็นสภาพเบลตอนแย่งของ
ฉันแอบเห็นเธอในคลิป TikTok
อันนั้นจะช่วยเขาคิดตังค์
และตาฉันไวมาก ฉันบอกเลยว่าตาฉันไวมากเตรียมตัว
เออมาคนเดียวด้วยเขินเลย
เดี๋ยวเรามาดูสงครามแย่งชิงกล่องสุ่มกันนะครับ นี่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้คือทุกคนแบบ อ่า เตรียมตัวแล้วนี่นี่
มาหลังหกโมงเย็นอะโอเค
นี่นะครับ เนี่ยสภาพนี่คือคนที่ยืนยืนอยู่นี่คือแบบสมาชิกทั้งนั้นเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ยืนรอ
คุณเล็งตัวไหนไหมครับวันนี้
อุ้ยหลายตัวเลยอะ
เออ ข้างๆธนาคารอะไรนะนี่ธนาคารกสิกรเอ้ยธนาคาร SCB ใช่ไหมตรงไหน
อ๋อจะได้ลิตรถูกไม่ต้องเพิ่ม
เมื่อก่อนมันเป็นไอ้นี่แบงก์กรุงเทพแล้วมันปิดไปแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเป็นกรุงเทพเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว ระวัง ไป
ยัง
ยัง
เอายังยังยัง
ยังยังอีกห้านาที รถเขายังมาอยู่เขา
เราต้องมารอตั้งแต่กี่โมงนะ เราต้องเรียกพี่เจ้าของว่าเลยนะ
พี่สต็อป
พี่สต็อปเหรอคือทำไมถึงพี่สต็อปอ่ะ
ใช่ ก็เขาชื่อสต็อปก็เลยเรียกเขาว่าพี่สต็อปใคร
อ๋อ
ห้ามเรียกเขาว่าลุงนะเขาจะไม่ลดราคาให้
อ๋อ
โอ้ย
คือเขายังไม่ได้วางเป็นกล่องเลยไม่ใช่เหรอ เห็นเหมือนในคลิปตอนนั้นคือเหมือนกับว่าเขาติดเป็นราคาไปเลยปะ
ใช่ใช่เขาจะแกะออกมาเลยคุณไม่ต้องสุ่มเขาแกะออกมาให้คุณดูเลยว่าได้ตัวอะไรอ่ะ แต่คือมันจะมีแค่ถุงกล่องเขาจะใส่ถุงใส่กล่องใส่การ์ดแต่เขายังไม่ฉีกซองออกมานะก็อย่าขโมยเขานะคะ มีลูกค้าขโมยนะคะ
เอาจริงเหรอ
อุ๊ย
นิสัยไม่ดีนะคะ ห้ามทำนะคะ
อุ๊ย ไม่ดีเลยนะครับทุกคนห้ามเลียนแบบ
ห้ามนะครับ ห้ามนะครับ แล้วนี่คือเราต้องรออีกนานแค่ไหน
อีกสี่นาที
เป๊ะเลยเหรอ
ใช่
อันนี้เขาดาวน์อันนี้หรือเปล่า กดสัวคอนเสิร์ตแทยอนหรือเปล่า
เออ
อารมณ์ประมาณนั้น
แล้วตัวเล็กจะไปรุมกับเขาไหม
อืม ขอดูก่อนนะครับ
ตัวเล็กต้องลอง พี่เอกบอกว่าต้องมีครั้งหนึ่ง
นี่นะครับ
อีกสองนาที
นี่เขาจะตั้งแบบไปตรงนู้นเหมือนคลิปคลองถมกลางคืนที่เราทำให้ดูไปเนาะ คลิปก่อนหน้า
ใช่ๆคล้าย ๆ กันเลย
อืม แต่นี่เราแค่เป็นกล้องคลองถมตอนเย็น อ่ะหิวแล้วไงก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนไหม
สักหน่อยเปล่าล่ะ
เบอร์ฉันด้วยนะ
ฮะ
เบอร์ฉันหน่อย
จะเบลอร์ไปทำไม ไม่มีใครเขารู้เลยว่าเป็นมึง
เบอร์ว่ารักค่ะ
เด้อ
แต่ว่ารักเธอ
เชิญอะไร
เตรียมตัว
อะไรกัน
ไปรุมกับเขาด้วยไป ไปรุมกับเขาด้วยไหม
ดูเขาเสียก่อน ดูหน่วยการแต่ละคน
อ๋อ นี่
ต้องใส่เสื้อสอบมาฟิล์มอะดูแล้วอะ
เออ
ดูน่าจะกระเด็น
น่าจะ น่าเออ มันต้องแบบมั่นคง
เออเอาแล้วนะครับทุกคน นี่ต้องมายืนอย่างนี้เลย <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ทำมาหากินนะครับ
เขาเรียกว่ายึดยืนตั้งรับ
นี่นะครับโอ้นี่นะครับ สงครามกำลังจะเริ่ม สงครามกำลังจะเริ่มนะครับนี่นะครับบอกมือหน่อยทุกคนดูดิโอ้โหทุกคนมาแบบพร้อมเพรียงกันนะครับ ไม่ได้นั้นหมายนะครับ
ฮะ
ไปเร็วไปไปเดี๋ยวส่งตัวแทนไปนะครับ เข้าไป เดี๋ยวส่งตัวแทนไปนะครับ ตัวแทนฟิล์มนะครับ จริงๆนะ ไม่ได้โม้นี่คือเรื่องจริงนะครับ กลางคลองถมเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ
ดูว่าแบบเราเมนตัวไหน
ดูดู
จ่ายเงินยังไง
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปจ่ายกับพี่พี่สต็อป
นี่นะครับโอ้โหเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะครับ เริ่มนะครับ นี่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  นี่โอ้เอาแล้วนะครับ เริ่มนะครับ ก็ติดเป็นป้ายราคาไว้เลยแต่ละตะกร้านะครับ ก็คือมี 350 400 350มาแล้วแต่เราก็ไปหยิบเลย เราอยากได้ตัวไหนเราไปหยิบเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือจะเห็นการ์ดใส่ซองพลาสติกอ่าเหมือนเป็นถุงถุงซิปล็อกเนาะอ่าแล้วก็มีการ์ดมีตัวนะครับยังไม่ได้แกะสามารถเลือกซื้อกันตามอัธยาศัยตามที่เราจะชอบได้เลย อยากได้ตัวไหนขาดตัวไหนยังไงซื้อได้เลยราคาตามตะกร้าเลยนะครับผมไม่ยากนะครับง่ายเลย ไม่ต้องไปลุ้นอยู่นะครับผมนี่อะไรนะอะไรนะ
ได้แล้วตัวรถเข็น
โอ
ตัวให้ญ่
ไปไปไปต่อไปต่อไปสงครามยังไม่จบไป
ช่วยคนนะ
นี่ครับผมประกอบการนะครับ เป็นไงครับ อันไหนซ้ำไม่ซ้ำเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ต้องดูท้ายคลิป
ไปเดี๋ยวให้เบลพาไปดูว่า ไปร้านไหนกัน
นี่เราก็จะมีร้านนี้เขาก็จะแบบแยกตัวนี่
อ่า
CRYBABY คนเยอะมากนะพี่
ไหน
โอ้นี่ร้านอะไรอยู่หน้า
ยัง
อ๋อเห็น
ร้าน
จะมีร้านนี้เหมือนกันร้าน
แล้ว
ไทยไพศาล
นี้เขาก็จะ ใช่ร้านนี้เขาก็จะแบบแกะโชว์ตัว
เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ใช่แต่พี่เห็นไหม
อ๋อนั่นไงเป็น CRYBABY เต็มเลย
อ่าใช่เขาก็จะมีน้องคาย
โอ้มองไม่เห็น
เห็นป่ะเขาจะมีน้องซิมปะนี่เขาจะมียังมีคริสต์มาสอยู่เห็นไหมคอคริสต์มาสพาเลทแล้วก็มี
อ๋อ
monster ใช่ป่ะ monster ป่ะเขาเรียก monster ป่ะ
ใช่
อยู่แบบดูความมุ่งมานะของฟิล์มครับ อยากได้มาก
อันนั้นคุณก็เองใครตามหาใครอยู่มาร้านนี้ได้นะคะ ยังมีอยู่ ต่อเจ้าของร้านเยอะๆค่ะ เจ้าของร้านใจดี
ขาย400ลด400 เลย ไม่ใช่
ก็มาเห็นไหม
นี่มอลลี่ใหม่ก็มีนะครับ
Labubu
อ่า สรุปเราหาร้านกล่องสุ่มที่คลองถมได้แบบไม่สะใจใช่ไหมครับ
ใช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับ
่ ไปอีกที่หนึ่ง
เรามูมานะนะครับ เพื่อแฟนคลับทุกท่านนะครับ
แฟนๆรายการเรา
อ่าใช่เราอยากแจกนะครับ อยากแจกนะครับถึงถึงแฟนคลับทุกคนนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ
ได้เลย
ไปไปเลยไหมหนึ่งสองสาม
ไปเลย ตูม
อุ้ยโอ้โห
ติ๊งติ๊ง
วาร์ปมาอย่างไวนึกว่าเปิดประตูโดเรมอน
เอ้ยใช่แล้ว อ่าอ้าว
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย พี่เบลหาย
อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่เบลไปไหนอะ
อ๋อ จะบอกว่าเบลมันติดธุระนะครับ วันนี้เบลไม่ได้มาด้วยนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับตัวเล็ก
Modish Crazy Shop คร
ครัั
บ
บผมเป็นร้านที่เขาขายกล่องสุ่มเหมือนกัน อยู่ในเมืองทอง
อืม
โซนทะเลสาบเนาะอ่าโซนทะเลสาบใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ๆโซนทะเลสาบครับผม
ร้านนี้ก็เป็นร้านดังนะครับ ของเยอะมากเหมือนกันนะครับ แต่ภารกิจวันนี้เราจะมาทำอะไรตัวเล็ก
เราจะมาตามล่าหากล่องสุ่มเพื่อผู้โชคดีของเรานะครับ
อ่าเราวางแผนกันไว้ว่าเราจะแจกกล่องสุ่มให้กับแฟนคลับเรา
เย
นะครับ
้
ห้าท่านห้าท่านนะครับแต่เดี๋ยวเอ่อเงื่อนไขเราไปบอกกันท้ายคลิปนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างเราถึงจะได้กล่องสุ่มเป็นของรางวัลจากเราไปนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ อื
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในร้านก่อนว่าร้านเนี้ยบรรยากาศเป็นยังไง
มใช่
แล้วมีของมากมายแค่ไหนเนาะ
ครับ
อ่าโอเค พร้อมยังพร้อมแล้วก็ตามมา
ไปเลย ไปเลย
พาเข้าไปเลย โอ้เข้ามาเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศ อืม นี่นะครับ นี่ ร้านนะครับ
คร
ครั
บั
บ อันนี้พี่อะไรนะครับ พี่แอปเปิลเป็นพี่ที่ดูแลร้านที่นี่เลยใช่ไหมครัับโอ้
เชฟ คร บขออนุญาตด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายแคมนะครับ
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศเยอะมาก โอ้ นี่เดี๋ยวให้ทางฟิล์มช่วยหานะครับว่าเราจะหาของรางวัลไปแจกผู้ชมทางบ้านนะครับ เป็นอะไรดีติ๊กตอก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 ไม่รู้ว่าระหว่างเราซื้อของรางวัลกับเราได้ของเราเอง
ซื้อเอง
อันไหนจะเกิดก่อนกัน
อันไหนจะได้ก่อน
นี่ครับ นี่ร้านเขาเยอะของเยอะมากนะทุกคนนี่นี่โปเกมอนนะครับนี่เจ้าหญิง นี่ค่าย DC ก็มีโปเกมอนก็มีเฮ้ยของร้านเขาแบบหลากหลายมากทุกคน
นี่
อุ้ย
มอลลี่นะครับ
มอลลี่ทุกท่าน
นี่นี่
ดูดิ โอ้โห
สปอนบ๊อบ
ยาวไป เสียงยาวไปหรือเปล่าโอ้ยร้านนี้เหมือนแบบเหมือนพิพิธภัณฑ์ของสะสม
ของเยอะมาก
ของเยอะมาก นี่นี่อันนี้สายแบบไทซีนะของ CRYBABY ของก็ของเยอะมากดู
อืม
มีประมาณสามสี่ชั้น แล้วของแบบนานาชาติมาก อ่านี่น้องฮาชิก็มีตึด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  Labubu เอย DIMOO เอย Skullpanda เอยอ่ะ Hirono เฮ้ยเอ้ย Hirono ก็น่ารักนะทุกคนอยากได้ไหมเม้นต์มาหน่อยสิดึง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 อ่าอันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ข้างในดูดูดูนี่โหแบบมี Bearbrick ด้วยสวยมากอุ้ย
ลุงบ๊อบ
ลุงบ๊อบ โอ้ยลุงบ๊อบน่ารัก อันนี้เวอร์ชันไหนนะ อันนี้เป็นเป็นแรดเนี่ยแรดน่าจะสไตล์หนึ่ง
อ่า สไตล์หนึ่ง
นะอุ้ยอันนี้ชินวู
ชินวู
ของปีทีมทีมชอบชินวู
ลูกใหม่ของ
นี่ลูกใหม่ ลูกคนใหม่ เสืออ้วนเราก็มีที่บ้าน น่ารักมาก อุ้ยตอนนี้เราก็มี
อ๋อ แล้วก็น้อง CryBABY
น้อง CryBABY นะครับ
อุ้ยตัวนี้แพงมากอะ
ตัวนี้เท่าไหร่
เกือบหกหมื่นแล้วอะ
โอ้โหกระโดดไปไกลมาก น้องกระโดด jump time เหรอร้อยครับ
เรียบร้อยคร
เยั
บ เย้
ได้ของรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วสำหรับ
้
FC ทุกท่านนะครับผม
ใช่ครับ
ดู ดูอะไรบ้างนอกจากของรางวัลของทุกคนแล้ว
อุ้ยใหญ่มาก
เราเรายังได้ของเรากลับบ้านอีกด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่าแล้วร้านนี้นะครับเออเขามีสะสมคะแนนด้วยใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่แล้ว
อ่า
ทุกๆหนึ่งพันบาททุกคนก็จะได้หนึ่งดวงนะครับ
อ่า แล้วหนึ่งดวงเนี่ยก็ถ้าสะสมได้ครบห้าดวงได้เป็นเหมือนของรางวัลนะครับมูลค่าเท่าไหร่นะ
ครับ ของรางวัล ครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
อ่าใช่ แล้วก็ถ้าสะสมมากกว่านี้ก็จะได้มากกว่านี้นะคร
ก็จะได้มากกว่านี้ครับผมแตนแต
ั บอ่ะ นแน่นะครับ แล้วเราก็กลับมากันที่บ้านแล้วนะครับ นี่ นี่คืออะไรตัวเล็ก
นี่ก็คือ Hirono เวอร์ชัน4 นะครับ
อ่าตามที่เราสัญญาไว้นะครับ ดูจบมีแจกนะครับอ่าจะเป็นของรางวัลที่เราไปเลือกมานะครับ
นี่ครับ อืม
จากร้านโมดิตนะครับผมที่เมืองทองธานี
ไอ
แล้วที่สำคัญตรงเนี้ยเขาแกะจากกล่องใหม่เลย
้ ครับ ใช่ ให้เราโดยเฉพาะนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ได้ในหนึ่งใน 5 ตัวนี้ไปไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มีลุ้น secret นะครับ
มีลุ้น
มีลุ้น secret นะครับ บอกก่อนนะครับผมเราไม่ได้แอ๊บไม่ได้ดอยอะไรไว้เองเลยนะครับ อันนี้เราหยิบมาแล้วตามนี้เลยแล้วฟิล์มเป็นคนหยิบ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีทฤษฎีกล่องบุบด้วยกล่องเนี้ยบุบบุบบุบทฤษฎีกล่องบุบ
อืม ใช่ครับผม
ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกติกา เงื่อนไขการร่วมสนุกกันนะครับผมอ่ะหนึ่งนะครับ
เลย ครับ
จะต้องกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับและกดแชร์คลิปนี้นะครับผมลงสื่อคือ
อา
Facebook นะครับพร้อมแคปชั่นว่าไปดูคลิปของ
ครับ
l e c t o Moment มาแล้วชอบ EP ไหนมากที่สุด
อา
เหตุผลเพราะอะไรนะครับสองอย่างนะครับผมก็คือ
ครับ
1 เลยชอบ EP ไหนมากที่สุด 2 เหตุผลที่ชอบเพราะอะไรนะครับผม ข้อที่3 Hashtag l e c t o Moment ตรงนี้แบบนี้นะครับอ่าต้องตามนี้นะ l e c t o Moment ตามนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้ไป search หาดูได้ว่าใครทำตามครบกติกาแล้วบ้างนะครับผม
ครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะให้เราด้วยนะค่รับ
อาถ้าใครใครทำครบ แต่ถ้าเราเข้าไปดูไม่เห็น อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าเราเข้าไม่ได้นะครับผมว่าเราจะไม่รู้นะนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนตัวเล็ก
ครับ ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 1 กันยายน เวลา 6 โมงนะครับ
ครับก็คือวันศุกร์ที่1เนาะ
ครับ
ศุกร์ศุกร์ที่ 1 อาทิตย์หน้านะครับผมเวลา6โมงเย็นเราจะ
ใช่ครับ
cut off ตั้งแต่6โมงเย็นของวันศุกร์ที่1นะครับผม
ครับผม
และเราจะประกาศผู้โชคดี 5 ท่านในวันเสาร์ที่2นะครับเวลาบ่ายโมงนั่นเองนะครับผม
ครับ ใช่ครับ เราก็จะประกาศผู้โชคดีนะครับ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ Lek-Toh Moment นะครับ แล้วก็ช่อง Community ของช่อง YouTube LekToh Moment นะค้รับ
ได ก็ถ้าใครสะดวก
ช่องทางไหน
โซเชียลทางไหนนะครับก็ทางนั้นก็ได้เลยดังนะครับผม
ครับ แต่จะพยายาม repost ให้ได้เห็นมากที่สุดละกันนะครับผม
ได้แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟิล์มขึ้นกติกาให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าเพื่อเป็นการเตือนและย้ำกติกาให้ทำแล้วอย่างถูกต้องนะครับผมแหมอุ๊ยอยากแจกแล้วว่าอยากแจกแล้วว่าอยากแจกแล้วว่า
นะครับ ครับผม บอกเลยนะครับว่า 5 กล่องนี้ไม่มีอุบอิบใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เดี๋ยว
ใช่กล่องกล่องใหม่ล้วนๆนะครับ
เรา ใช่ครับเรามีคลิปให้ดูเนาะตัวโตว่าเราไปจุ่มมาให้ทุกคนจริง ๆ นะครับ
ใช่ครับ อยากจะบอกว่าเราสองคนตั้งใจทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
อ่าก็เป็นการขอบคุณนะครับผู้ชมนะครับ FC ของช่อง e x t o Moment นะครับที่คอยให้การสนับสนุนช่องเรามา ติดตามคอยติคอยชมนะครับ
ครับ
เราก็จะคอยพัฒนาผลงานของเราให้ดีขึ้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม
ครับ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคน Lek-Toh Moment ด้วยนะคร
ครัับผมแล้วสำหรับคลิปถัดไปนะครับ
บ
เราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหน อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผมแล้วลองความสนุกยังไม่จบลงแค่นี้แน่นอนนะครับอืม
ครับ
ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับทุกคน
ได้ครับ
ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังหยิบชึบ
ชอบตรงกลางครับ
อ่า
ตรงกลางหนึ่ง ซ้ายดีใช่ไหม
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายดีหนึ่ง
อืม มีทฤษฎีกองบุบไหม
อุ้ยมี
เออมีอ่ากองบุบกองบุบนะครับ
มี
อ่ะอีกสี่กล่องละอีกกล่องหนึ่งหนึ่งสองสามอึ๊บ
อ่ะขอตรงกลางปิดได้ตรงกลางครับ หนึ่ง
อ่าเรียบร้อย
ขอบคุณครับ